นี่สิพามาเบิ่ง ไข่นกกระแตแวดนะครับ ตอนผมมันไถนารอบแรกนั้นผมเห็นไข่มัน เห็นแม่มันเลียนออก มันหมอบอยู่นี่ละ ทีนี้ผมสงสารมัน ผมก็เลย ยกผานขามครับ ครับตอนมันไถนา ไถนานะผมก็เลยยกผาน ยกผานขามมาไว้ เป็นอาทิตย์นะครับ กลับมาก็ยังบ่เบาอยู่ยังบ่ฝักอยู่ สีไข่ คาดว่าประมาณอาทิตย์นี้ก็คงสิฟักแล้วล่ะครับ ผลผู้เฒ่าเพิ่นว่านกกระแตแวดหรือว่านกกลุ่มมันไข่ใส่หน้า มันบ่ย่ามใดวะล่ะครับฝนทั้งที่ตก นี่ก็เลย เอามาให้เบิ่งกันครับ สีไข่ครับ วันนี้ผมก็สิเอาไม้ปักไว้คือเก่าครับ เพราะว่าสิมาหว่านเขาอีกได้ลูกมาปั่น ผมย่านลูกมัน ผมย่านลูกมันบ่เห็น ผมเที่ยว งากระเดานี่ครับ ปักไว้ เฮ็ดเครื่องหมายไว้